สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิตามินและเกลือแร่นะคะ หลังจากเรียนจบเรื่องนี้แล้วลูกๆจะต้องอธิบายสมบัติการละลายในตัวทำลายชนิดต่างๆของสารได้ วิทยาศาสตร์กายภาพของเราชื่อเรื่องกับตัวชี้วัดจะไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่นะคะ เพราะตัวชี้วัดของเราอธิบายสมบัติการละลายในตัวทำลายชนิดต่างๆ แต่ชื่อเรื่องคือวิตามิน นั่นหมายความว่าเขาจะ ให้เราเรียนรู้เรื่องการละลายในตัวทำละลายชนิดต่างๆ ผ่านการเรียนรู้เรื่องวิตามินแล้วก็เกลือแร่นั่นเอง นะคะ ทีนี้จากที่ลูกๆเรียนไปแล้วในเรื่องของไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยยังต้องการวิตามินและเกลือแร่ เพื่อที่จะทำให้ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยเป็นไปอย่างปกติ นะคะ คำว่าวิตามินหรือวิตามินคืออะไร วิตามินหรือวิตามินก็คือสารอินทรีย์เป็นสารอินทรีย์นะคะที่มีความจำเป็นต่อร่างกายของเราทุกคนโดย มันจะช่วยทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายของเราเกิดความสมดุล ตลอดจนเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย เสริมสร้างสุขภาพที่ดี นะคะและที่สำคัญก็คือร่างกายของเราไม่สามารถผลิตหรือ สังเคราะห์วิตามินขึ้น เองได้นะคะดังนั้นร่างกายของเราจึงจำเป็นต้องได้รับจากสารอาหารนะคะโดยการรับประทานในแต่ละมื้อ หรืออาจจะได้จากการรับประทานอาหารเสริมเข้าไป นะคะเพื่อทดแทนวิตามินที่ร่างกายของเราขาดไป นะคะ วิตามินเนี่ยมีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เราสามารถที่จะแบ่งวิตามินเนี่ยหลักๆเนี่ยแบ่งออกได้เป็น2ประเภทก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำ อย่างเช่นพวกวิตามินซีและวิตามิน B ในยุคโควิดนี้วิตามินซีมาแรงนะคะ ก็จะช่วย save ชีวิตเราได้อย่างดีในยุคโควิดนะคะดังนั้นลูกๆควรที่จะรับประทานอาหารที่ให้วิตามินซีหรือซื้อวิตามินซีมาเสริมนะคะเพื่อที่จะ ต้านโควิดนะคะให้ร่างกายของเราปลอดภัยจากโควิดนะคะ ทีนี้วิตามินที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในน้ำมันหรือไขมันนะคะอย่างพวกวิตามิน A D E K A D E K อะเด็ก A D E K อะเด็กคือวิตามินที่ไม่ละลายน้ำแต่ละลายในน้ำมันหรือไขมันนะคะ นอกจากนี้ยังมีวิตามินอื่นๆอีกมากมายที่จำเป็นต่อระบบการทำงานของร่างกายของเรานะคะ ลูกๆลองสังเกตสูตรโครงสร้างนะคะของวิตามินที่ละลายในน้ำ วิตามิน B มีหมู่ฟังก์ชันนะคะ มีหมู่ฟังก์ชัน เห็นไหมคะ วิตามินซีหรือ ascorbic acid มีไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชัน มีไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชัน วิตามิน B1 ก็มีไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชัน และยังมี หมู่อะมิโนเป็นหมู่ฟังก์ชันด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในไขมัน ก็จะยกตัวอย่างเช่นวิตามิน A ก็มีไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชันเหมือนกัน วิตามิน D ก็มีไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชันเหมือนกัน แต่วิตามิน A มีไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชัน 1 ตำแหน่ง ของวิตามิน D มีกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่ง ส่วนกลุ่มที่ เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเห็นไหมหมู่ฟังก์ชันเยอะไหมคะ หมู่ฟังก์ชันของมันเยอะนะคะ หมู่ฟังก์ชันของมันจะค่อนข้างเยอะกว่า ทีนี้แม่ครูอยากจะถามลูกๆนะคะว่าโมเลกุลของวิตามินที่ละลายในน้ำละลายในน้ำนะคะ ควรมีลักษณะอย่างไร และแตกต่างจากโมเลกุลของวิตามินที่ละลายในไขมัน อย่างไร จากสูตรโครงสร้างเมื่อกี้ นะคะ จากสูตรโครงสร้างที่แม่ครูให้ดูเมื่อกี้เราก็จะพบว่าโมเลกุลของวิตามินที่ละลายในน้ำจะแตกต่างจากโมเลกุลของวิตามินที่ไม่ละลายน้ำแต่ละลายในไขมันก็คือประจุ มันมีประจุหรือมีหมู่ที่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจน มี2หมู่เด่นๆนะคะ คือหมู่ไฮดรอกซิล OH หมู่อะมิโน NH2 หลายหมู่ มีหมู่ไฮดรอกซิลกับมีหมู่อะมิโนหลายหมู่ โอเคนะคะ จากสูตรโครงสร้างเนาะเนี่ย วิตามินที่ละลายในไขมัน มีหมู่ไฮดรอกซิล1หมู่ อันนี้มี1หมู่ อันนี้วิตามินที่ละลายในน้ำมีหมู่ที่ เป็นหมู่ไฮดรอกซิลกับหมู่อะมิโน หลายหมู่นะคะ ไฮดรอกซิล1 2 3 4 4 หมู่ วิตามินที่ละลายในน้ำจะมีหมู่ไฮดรอกซิลกับหมู่อะมิโนหลายหมู่ แต่วิตามินที่ไม่ละลายน้ำจะมีหมู่ไฮดรอกซิล จำนวนน้อยนะคะ จะมีโครงสร้างในส่วนที่เป็นสายไฮโดรคาร์บอนนะคะ ส่วนที่ไม่มีขั้วตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งวิตามินที่ละลายในน้ำวิตามิน B1 มีหมู่ไฮดรอกซิล ตรงนี้เป็นหมู่ที่มีสภาพขั้วกลุ่มนี้มันมีสภาพขั้วมีหลายตำแหน่งนะคะไฮดรอกซิลอะมิโนรวมกันทั้งหมด5ตำแหน่ง1 2 3 4 5ส่วนตัวนี้วิตามินซีมีไฮดรอกซิล1 2 3 4มีไฮดรอกซิล4หมู่ นั่นก็คือกลุ่มวิตามินที่ละลายในน้ำจะมีหมู่ไฮดรอกซิลกับอะมิโนหลายหมู่นะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายได้ในไขมันดูวิตามิน A มีไฮดรอกซิลหมู่เดียว วิตามิน D มีไฮดรอกซิลหมู่เดียวเช่นกันนะคะแต่มันจะมีโครงสร้างในส่วนที่มันไม่มีขั้วมีขนาดใหญ่ โครงสร้างส่วนที่ไม่มีขั้วมีขนาดใหญ่นะคะโครงสร้างในส่วนที่มีขั้วมันจะมีขนาดเล็ก นะคะโครงสร้างส่วนที่ไม่มีขั้วเนี่ยมันจะมาบดบังส่วนที่มีขั้วไว้ ทำให้ละลายน้ำได้น้อยลงหรือไม่ละลายน้ำเลยนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะโครงสร้างที่กรอบสีเขียวๆที่แม่ครูวงไว้ให้ตรงนี้เป็นโครงสร้างส่วนที่ไม่มีขั้วมันจะมีขนาดใหญ่มากๆนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนที่มีขั้วมันก็จะมาบดบังทำให้ตัวนี้ไม่เจอกับน้ำหรือไม่ละลายในน้ำนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้สมบัติการละลายของวิตามินดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะก็จะเป็นไปตามหลักการที่เราเรียกว่า like dissolve like like แปลว่าเหมือนกันนะคะ เหมือนกันละลายในเหมือนกันสภาพขั้วเหมือนกันหรือสภาพขั้วใกล้เคียงกันจะละลาย ในกันได้ดีนะคะโมเลกุลที่มีขั้วจะละลายในโมเลกุลที่มีขั้ว โมเลกุลที่ไม่มีขั้วก็จะละลายในโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว น้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ดังนั้นสารที่จะละลายน้ำได้ก็จะเป็นสารที่ มีขั้ว นะคะเป็นสารที่มีขั้ว นั่นเองนะคะ หลักการดังกล่าวเราก็นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราเช่น เมื่อเราไปทาสีบ้านเสร็จแล้วปุ๊บเราจะล้างแปรง เราก็ต้องใช้ตัวทำละลายที่มันไม่มีขั้วเพราะสี มันเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะคะเขาก็จะล้างในตัวทำละลายอินทรีย์หรือพวกน้ำมันนะคะ เวลาเราทาเล็บเราจะล้างเล็บของเราก็จะ ใช้น้ำยาล้างเล็บซึ่งเป็นตัวทำละลายอินทรีย์ก็จะเป็นองค์ประกอบของสารที่ไม่มีขั้ว หรือการเช็ดล้างเครื่องสำอางด้วยครีมนะคะที่มีน้ำมันเป็นองค์ประกอบ เราก็จะใช้ ครีมที่มันมีน้ำมันเป็นองค์ประกอบเช็ดล้างเครื่องสำอางเพราะเครื่องสำอางมันไม่มีขั้ว การสกัดสารสำคัญจากสมุนไพรด้วยน้ำมันหรือขี้ผึ้งหรือการสกัดกลิ่นน้ำหอมจากดอกไม้บางชนิดด้วยเอทานอล ก็ใช้หลัก Like Dissolve Like ก็คือสารจะละลายได้ดีในตัวทำละลายที่มีสภาพขั้วใกล้เคียงกัน นะคะ ทีนี้ถามว่าสารซักล้างเนี่ยสารซักล้างเช่นผงซักฟอกสบู่นะคะพวก detergent ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยค่ะสาร detergent ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะช่วยขจัดคราบไขมันได้อย่างไร ช่วยขจัดคราบไขมันได้อย่างไรเรามาดูโมเลกุลของพวกสารซักล้างนะคะ ตรงนี้ส่วนหาง แม่ครูจะเรียกมันว่าส่วนหาง ส่วนหางมันจะเป็นส่วนที่ไม่มีขั้ว ส่วนอีตัวนี้จะเป็นส่วนหัว ส่วนหัวจะเป็นส่วนที่มันมีขั้วนะคะ ตรงนี้คือไขมันหรือสิ่งสกปรก ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีขั้ว Like this soap like อันนี้มันไม่มีขั้ว มันก็จะหันส่วนหางซึ่งไม่มีขั้วมาละลายในไขมัน โอเคนะคะ ไม่มีขั้วละลายในไม่มีขั้ว แล้วมันก็จะหันส่วนหัวออกไปละลายในโมเลกุลของน้ำละลายในน้ำนะคะ แล้วก็ดึงคราบไขมันหลุดออกจากเสื้อผ้าหรือเนื้อตัวร่างกายของเรานะคะ ไปรวมกับน้ำนะคะ ไปกระจายตัวในน้ำนะคะ ลักษณะการละลายแบบนี้นะคะ การถูกห่อหุ้มด้วยสารดีเทอร์เจนต์แบบนี้เราเรียกว่าไมเซลนะคะไมเซลโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดก็คือโมเลกุลของสารซักล้างเหล่านี้นะคะ จะหันส่วนที่มีขั้วไปละลายน้ำหันออก หันส่วนหางคือส่วนที่ไม่มีขั้วมาละลายในไขมัน ซึ่งเป็นสารที่ไม่มีขั้วด้วยกัน ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าไมเซลแล้วก็ดึงไขมันลงไปกระจายตัวในน้ำหรือรวมตัวกับน้ำนะคะอันนี้เป็นภาพไมเซล ส่วนนี้คือส่วนหัวนะคะ มีขั้ว ส่วนนี้คือส่วนหางจะเป็นส่วนที่ไม่มีขั้ว ตรงนี้เป็นไขมัน ไขมันเป็นสารที่ไม่มีขั้ว โอเคเนาะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจน การเกิดไมเซลนะ การเกิดไมเซลคือลักษณะแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ไขมันกระจายตัวอยู่ในน้ำได้ดี เกิดเป็นของผสม ที่เรียกว่า อิมัลชัน นะคะ ซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา เช่น น้ำนม น้ำสลัด ครีมทาผิว ส่วนใหญ่แล้วสารพวกอิมัลชันเนี่ยจะไม่ใสนะคะ จะมีลักษณะขุ่น แต่เป็นของเหลวที่ขุ่น ถ้าอยู่ในรูปที่เป็นของเหลวนะคะ แต่ถ้าใสส่วนใหญ่จะเป็นสารละลาย คือมันจะละลายได้เลย อันนี้จะไม่ละลาย แต่เพียงแค่ไปกระจายตัวในน้ำหรือของเหลวนะคะเรียนจบแล้วก็ให้ลูกๆไปทำแบบฝึกหัดที่ 15 เรื่องวิตามินและเกลือแร่ และอย่าลืมเข้าสอบใน Google Classroom ให้ทันตามกำหนดเวลาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ